บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบหก ที่ข้าพเจ้าวชิรินทร์ พนาภรณ์ลาภ ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาม บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกาปิลาวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสาทิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสานิปติตาโหนติ ภาควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัทโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโห อายังโคภควาสเกสุวิหารติกาปิราวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปานจามเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสานิปติตาโหนติ ภาควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจายันนุนาปะมยามปิเยนะภควา เตนุปสังกัมเมยามะอุปสังกัมมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติ อัทโคตาเทวตาเสยถาปินามาภาลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปัสสาเรยะ ปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตา ภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อาทังโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อะคตัมหาอิมังธัมมสมยังทากิตาเยวะอมะปราชิตาสังคันติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี ตระตระภิกขโวสมาทหังสุงจิตตังอัตตโนอุชุกามกังสุ สารถีวเนตานิขเหตวาอินทริยานิลาขันติปันติตานิ อาทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี เชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหจามเนชา เตจรันติสุทาวิมาลาจากขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาทโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคามิสันติอปายภูมิง ปหายามานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันจีติ อาทโคภควะภิกขุสะภิกขุอามันเตสี เยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจา เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิกิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิตังสุนาถสาธุกัง มะนะสิกโรธาภาพิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตถะโหจา สิโลกามานุสกา กสามิยัตถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิลิคพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโน โอทาตมานาสาสุธาวิปัสสนามานาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเอสัมปาตุระหุยานังอามานุสานาทัสนังอเปเกสตมะทกุงสหสังอาทัสตริงสตังเอเกสหสานังอามานุสานามัทสุง อเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาภุลาอาหุง ตันจะสพังอภิญญายะวาวกิรวานาจักขุมาตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิการตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหสาวายคาภุมมากัปปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังชาสหสาเหมวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังสาตาขิราติสหสายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังอิเจเตโสระสะสหสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสนิเวสนังปิโยนังสัตตสหสังยคานังปายิรุปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวานังปุริมันจติสังราชาทัตระโทปัสสาสติ คาถพานังอธิปติมหาราชายสาสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานัง ทักขินานจัติสังราชาวิรุโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังปัจฉิมันจัติสังราชาวิรูปโคปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปาคีวิสุทธจักคู เวหานายสเต วนามาชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภายันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสหันหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารนามากังสุพุทธังชิตาวชิระหเทนะสุมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสาวเสเตอิทิมันโตยสาสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวขสาเวปจิติสุจิติจปหาราโทนมุจีสหสตันจะภาลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุภัทมุปาขมุงสมโยธนิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวานังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสาสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักนักขตานิปุรขิตวาอาคูมันทพลาหกาวสุนังวาสโวเซโทสโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังอาทาคูสหภูเทวาชลมขิสิคาริวะอริธกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิสภาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสูเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสเวเนสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังสมานามหาสมานา มนุสามนุสุตตมา ขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปรมามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารักชามิสกาจายาสาสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวาสติทเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังเขมิยาตุสิตายามากทกาจายาสัสสิโน ลัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรนิมมิตาทเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสเทเตเทวานิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะอคันชุงเยจันเยสาธิสาสหะ ปาวุตธาติมคีลังโอขตินนามานาสวังทาเคโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมโตจะปุตตาอธิมโตสห สนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวานัง สหสพรามโลกานังมหาพรามพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัจจมัจฉโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตสัจจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรามะเก มารเสนาภิกามิปัสสการหสมิทยังเอถคันหทะพัทธาราเคนะพันธามาถุโวสมันตาปริวาเรธมาโวมุญจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนการหาเสนังอเปสยิปนินาตรมัตตรมาหจสรังกตวาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสมยังวเส ตันจะสพังอภิญญายาววะขิตวาจักขุมาตโตอามิตยิสทาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตราเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ